มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช.เสนอรายการ ถามมา-ตอบไป
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มีความสำคัญอย่างไร
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ คือแนวทางสำคัญด้านสาธารณสุขของประเทศไทย ที่ใช้พัฒนาการเข้าถึงบริการด้านการดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งโรงพยาบาลในเครือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่ง เล็งเห็นความเชื่อมโยงโดยตรง ระหว่างสุขภาพที่แข็งแรง และความเป็นอยู่ที่ดีของชาวชุมชน จึงได้มีการจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ออกไปตรวจเยี่ยมประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารและพื้นที่ห่างไกล ให้พวกเขาเหล่านี้ได้เข้าถึงการดูแลรักษาที่มีประสิทธิภาพ